สูตรดินหมักเป็นการเตรียมความพร้อมให้ดินเฮ็ดให้พืชผักเขียวงามสำหรับวิธีทำนะครับเฮาก็สิเทส่วนผสมต่างๆลงไปในภาชนะต่อไปก็สิเป็นปุ๋ยคอกก็สิมีธาตุไนโตรเจนค่อนข้างที่จะหลายจากนั้นก็สิเป็นดินหนึ่งส่วนสุดท้ายก็เป็นลำครับสิซอยให้ดินหมักของเฮามีการย่อยสลายเร็วสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับเตรียมส่วนที่เป็นน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงห้าร้อยมิลลิลิตรทำการนำส่วนที่เป็นน้ำมาราดรดบริเวณกองดินจากนั้นนะครับเราก็ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันการเช็คความชื้นกำดินที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยขึ้นมานะครับโดยที่บ่ให้ดินที่เรากำนะครับแตกในลักษณะนี้ถือว่าความชื้นเหมาะสมต่อไปก็สิเป็นการนำไปหมักภายในกระสอบหลังจากที่เราบรรจุใส่ในกระสอบเสร็จเรียบร้อยใส่เสือกรัดปากถุงให้แน่นนำไปตั้งไว้ในที่โฮมใส่ระยะเวลาในการหมักประมาณสิบห้ามื้อจนกว่าให้ดินของเรามีความเย็นนี่ก็เป็นตัวอย่างดินนะครับที่ผมนำมาปลูกพืชผักในภาชนะก็สังเกตได้ว่านะครับก็มีการเจริญเติบโตที่ดีแล้วก็ใบของเขานะครับมีความเขียวแล้วก็งามสามารถปลูกพืชผักได้หลายชนิดเป็นดินที่มีประโยชน์ค่อนข้างที่จะหลายในเรื่องของการมีธาตุอาหารครบซอยลดต้นทุนครับในเรื่องของการซื้อดินได้เป็นอย่างดีจากการที่ผมเฮ็ดแล้วก็ทดลองใส่เบิ่งแล้วถือว่าได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผน สีลาโคตรครับในมื้อนี้สิมาสาธิตวิธีการเฮ็ดสูตรดินหมักผักเขียวงามครับสำหรับสูตรดินหมักเป็นการเตรียมความพร้อมให้ดินครับเพิ่มธาตุอาหารเมื่อเวลาเฮานำพืชผักมาปลูกพืชผักก็สิสามารถดูดซึมธาตุอาหารที่เฮาเตรียมไว้แล้วไปเลี้ยงส่วนต่างๆเฮ็ดให้พืชผักมีความเขียวงามแล้วก็มีการเจริญเติบโตที่ดีครับ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ครับก็มีใบไม้แห้งสองส่วนปุ๋ยคอกหนึ่งส่วน หน้าดินหนึ่งส่วนน้ำยี่สิบลิตร จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงห้าร้อยมิลลิลิตรสุดท้ายนะครับก็เป็นลำแก่ครึ่งกิโลครับสำหรับวิธีทำนะครับเฮาก็สิเทส่วนผสมต่างๆลงไปในภาชนะผู้ใดมีใบไม้แห้งชนิดใดเฮาก็สามารถนำมาเฮ็ดในสูตรดินหมักสูตรนี้ได้ประโยชน์ของใบไม้นะครับเป็นอินทรีย์วัตถุที่สามารถย่อยสลายได้เมื่อย่อยสลายแล้วก็สิกลายเป็นปุ๋ยให้กับพืชผักต่อไปก็สิเป็นปุ๋ยคอกก็สิมีธาตุไนโตรเจนค่อนข้างที่จะหลายซึ่งเหมาะสำหรับการปลูกพืชผักถ้าผู้ใดมีปุ๋ยคอกชนิดใดก็สามารถนำมาใส่ได้บ่ว่าสิเป็นขี้หมูขี้ม้าขี้ควาย จากนั้นก็สิเป็นดินหนึ่งส่วนควรสิเป็นหน้าดินถ้าจะให้ดีนะครับผู้ใดมีดินบริเวณใต้โคนต้นไม้นะครับก็สามารถนำมาเฮ็ดได้ซึ่งดินก็สิเป็นตัวโครงสร้างยึดเกาะให้กับรากสุดท้ายก็เป็นลำครับผู้ใดบ่มีลำก็บ่ต้องใส่ก็ได้ซึ่งประโยชน์ของลำสิซอยให้ดินหมักของเฮามีการย่อยสลายเร็วเนื่องจากลำก็จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ก็สิเฮ็ดให้จุลินทรีย์นะครับเฮ็ดงานอย่างมีประสิทธิภาพอีกอย่างนะครับก็สิมีธาตุอาหารอยู่เป็นจำนวนหลายนั่นก็คือธาตุไนโตรเจนซึ่งก็สิเฮ็ดให้พืชผักมีความเขียวงามครับขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิทำการเตรียมส่วนที่เป็นน้ำก็สิประกอบไปด้วยน้ำเปล่านะครับยี่สิบลิตรจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงห้าร้อยมิลลิลิตรผู้ใดมีจุลินทรีย์ชนิดใดก็สามารถนำมาใส่ได้บ่ว่าสิเป็นจุลินทรีย์นอกล้วยจุลินทรีย์จาวปลวกหรือว่าจุลินทรีย์ อี เอ็ม สำหรับประโยชน์ของจุลินทรีย์นะครับก็สิช่วยย่อยสลายดินหมักของเฮาให้พร้อมที่จะปลูกพืชได้เร็วครับหลังจากที่เฮาเตรียมส่วนที่เป็นน้ำเสร็จเรียบร้อยต่อไปเฮาก็สิทำการนำส่วนที่เป็นน้ำมาราดรดบริเวณกองดินจากนั้นนะครับเฮาก็ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ในระหว่างนี้นะครับเราก็สามารถราดรดน้ำลงไปได้ คลุกเคล้าจังซี่ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าได้ความชื้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในระหว่างที่เราคลุกเคล้านะครับถ้าน้ำบ่พอเราก็สามารถนำน้ำเปล่านะครับมาทำการราดรดได้ หลังจากที่เราคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็เป็นวิธีการเช็คความชื้นเราก็ทำการกำดินที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยขึ้นมานะครับโดยที่บ่ให้ดินที่เรากำนะครับแตกในลักษณะนี้ถือว่าความชื้นเหมาะสมต่อไปก็สิเป็นการนำไปหมักซึ่งผมก็สิทำการหมักภายในกระสอบ สำหรับการหมักเราก็สามารถหมักใส่ในถังหมักหรือว่าหมักใส่ในตะกร้าก็ได้นะครับกองเป็นแบบนี้ก็ได้แต่ว่าหาผ้ามาคลุมเพื่อบ่ให้ความชื้นมันระเหยออกเร็ว แต่ถ้าเราหมักในกระสอบเวลาเรา นำไปใส่งานหรือว่าดูแลรักษาก็สิง่าย หลังจากที่เราบรรจุใส่ในกระสอบเสร็จเรียบร้อยทำการใส่เสือกนะครับหรือว่าฟางก็ได้รัดปากถุงให้แน่น สำหรับการดูแลรักษานะครับหลังจากที่เราเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปตั้งไว้ในที่ร่มก็สิใช้ระยะเวลาในการหมักประมาณสิบห้ามื้อวิธีการเช็คเราก็ใส่มือสัมผัสล้วงลงไปในกองดินถ้าดินของเรายังมีความร้อนอยู่เราก็บ่ต้องนำไปใส่จนกว่าให้ดินของเรามีความเย็นเราถึงจะนำไปใส่งานได้ซึ่งเมื่อดินหมักเป็นแล้วนะครับเราก็สามารถเก็บไว้ใช้งานได้โดนหรือจนกว่าเราจะใส่หมดนะครับ สำหรับการนำไปใช้งานนะครับดินสูตรนี้นะครับก็เหมาะสำหรับการปลูกพืชในภาชนะต่างๆบ่ว่าจะเป็นการปลูกพืชในกระถางปลูกพืชในถุงพลาสติกปลูกพืชในถ้วยแก้วกาแฟต่างๆนะครับซึ่งในการใส่นะครับเราก็ใส่ในรูปแบบของดินปลูกโดยบ่ต้องไปผสมส่วนผสมต่างๆอีกเนื่องจากส่วนผสมที่เราทำการผสมหมักมีธาตุอาหารเพียงพอต่อพืชที่เราสิปลูกอยู่แล้วดินสูตรนี้นะครับก็สามารถปลูกพืชผักได้หลายชนิดบ่ว่าสิเป็นพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าไม้ผลไม้ยืนต้นก็สามารถนำไปปลูกได้นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างดินนะครับที่ผมนำมาปลูกพืชผักในภาชนะก็สังเกตได้ว่านะครับพืชผักที่ผมนำมาปลูกก็มีการเจริญเติบโตที่ดีแล้วก็ใบของเขานะครับมีความเขียวแล้วก็งามประโยชน์ของดินสูตรนี้นะครับก็สิมีธาตุอาหารครบก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมซึ่งเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของพืชผักจึงช่วยให้นะครับพืชผักที่เรานำมาปลูกมีการเจริญเติบโตที่ดีมีความโปร่งล้วนซุยหากพืชสามารถชอนไชหาอาหารได้ดีดินมีความเบาเวลาเรายกหรือว่าเคลื่อนย้ายก็เฮ็ดได้ง่ายแล้วก็ดินสูตรนี้นะครับเมื่อเรานำไปปลูกพืชผักแล้วเราบ่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยอีกก็ได้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่ดินหมักสูตรนี้นะครับเหมาะสำหรับเกษตรกรผู้ที่จะปลูกผักไว้รับประทานเองหรือผู้ที่ปลูกพืชผักในภาชนะต่างๆเป็นดินที่มีประโยชน์ค่อนข้างที่จะหลายในเรื่องของการมีธาตุอาหารครบเฮ็ดให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดีช่วยลดต้นทุนครับในเรื่องของการซื้อดินได้เป็นอย่างดีเนื่องจากมีวัสดุที่หาง่ายเมื่อเฮาเฮ็ดดินขึ้นมาเองเฮาก็สิมีความมั่นใจ เวลาเฮานำพืชผักไปรับประทานว่าบ่มีสารปนเปื้อน ดินที่เฮานำมาปลูกพืชผักก็สิบ่มีโรคเนื่องจากเฮาทำการหมักมาแล้ว ซึ่งผู้ใดกำลังสนใจนะครับมองหาการเฮ็ดสูตรดินที่จะนำไปปลูกพืชผักนะครับสูตรดินสูตรนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับเกษตรกร จากการที่ผมเฮ็ดแล้วก็ทดลองใส่เบิ่งแล้ว ถือว่าได้ผลดีครับ